สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ใครที่ชอบรถ SUV อเนกประสงค์ 5 ประตู Hatchback น่าใช้งาน แบรนด์ตัวท็อปจาก Honda คันนี้คือ HONDA CRV Gen ที่ 3 นะครับ ปี 2008 ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อกับขุมพลัง 2.0 ลิตรนะครับผม 2.0 เบนซินนะครับผมนี่นะฮะ รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ เจ้าของเดิมเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลลาดพร้าวบอกโรงพยาบาลไปเลยนะครับ เจ้าของเดิมเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลลาดพร้าว เห็นเราชอบขายรถรุ่นนี้แล้วเป็น FC ของช่องเราติดตามเรากันมานาน แกจะเปลี่ยนรถใหม่เป็นรถไฟฟ้า จึงนำคันนี้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆ FC IZE USED CAR ได้เอาไปใช้งานครับผม สีสันโดยรวมเงาฉ่ำทั้งคันสวยงามนะครับ คันนี้เราขายให้ตามสภาพนะครับ ไม่เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้น เพราะว่าช่วงนี้เก็บงานไม่ทันเลย แต่บอกเลยว่าคุณหมอดูแลรถเป็นอย่างดี เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผม มีอย่างเดียวที่ไม่ค่อยโอเค คือฟิล์มด้านหน้านะครับ พอดีแกไปดึงกล้องออกนะครับ แกไปดึงกล้องออกนะครับ ก็เลยฟิล์มก็เลยมีรอยเท่านั้นเอง เอาไปเปลี่ยนก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับสำหรับฟิล์มด้านหน้า ตัวรถสีสันสวยงามช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ไม่มีดังเลยนะฮะ สีสันสวยงามเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผม ภายในสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับผม นี่นะฮะภายในสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับผม แผงประตูต่างๆ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบหมดเลย เครื่องเกียร์จบๆนะครับผมนี่นะฮะแอร์เย็นฉ่ำนะครับ คันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 200,000 กับ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้น 200,000 กับ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนี่นะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบาย นี่นะฮะ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะครับผมสวยงามนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบ ส่วนด้านท้ายก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ CRV อยู่แล้วนะครับ CRV มีมากี่คันไม่เคยจะพอขายเลยนะครับรถร้านเรามีมากี่คันหมดไปทุกคันเลยนะครับผมนะฮะด้านข้างก็สวยๆนะครับผมนี่นะฮะ สวยเดิมๆจากโรงงานเลยครับหลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีมาครบเลยนะครับไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะบางคนอาจจะมองว่าแปลกว่าทำไม location อยู่ที่นี่อีกแล้ว ตอนนี้รถคันนี้จอดที่บางบอน4แล้วผมบอกเลยว่ารถที่อยู่บางบอน4ราคาจะถูกกว่าที่ร้าน IZE USED CAR ในบางคัน เพราะว่าเราขายตามสภาพเราไม่เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้น เราขายเพื่อให้พี่ๆไปเก็บงานต่อกันเอาเอง แต่บอกเลยว่ารถทุกคันเราคัดพิเศษแน่นอนนะครับผม รถทุกคันเราคัดพิเศษแน่นอนตามสไตล์ IZE USED CAR อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่ๆได้รถดีๆไปใช้งานแน่นอนนะครับ ประหยัดกว่า IZE USED CAR ประมาณ 10-20%นะครับ ห้องเครื่องก็สวยงามนะครับผมนี่นะฮะไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเลยเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาฝากระโปรงหน้าทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานครับผมไฟหน้าใสกิ๊กๆเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ CRV นะครับผม นี่นะฮะ ตามสไตล์ CRV ใส่เกียร์ D เหยียบเบรกไม่ดังด้วยนะครับ ไม่สั่นด้วยนะฮะใส่เกียร์ R เหยียบเบรกก็ไม่สั่นนะครับผมนี่นะฮะวิทยุเดิมๆแดชบอร์ดสวยงามไม่มีทางการถลอกปอกเปิกแต่อย่างใดนะครับยางปัดน้ำฝนนี่ครับใช้ให้ดูจริงๆนะครับ ไม่แข็งนะครับ ยังปัดแล้วเลี่ยมๆอยู่นะฮะนี่นะฮะ ยังสามารถใช้งานได้อีกนานนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับ พี่ๆยังไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนฟิล์มด้านหน้าชิ้นเดียวคือจบเลยนะครับผมราคาประหยัดเบาๆแน่นอนนะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเองคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับใครที่อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธ ไม่ใช่พุทธมณฑลตัวรถอยู่ที่บางบอน4นะครับบางบอน4ตรงปั๊ม PT บางบอน4นะครับอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่ IZE USED CAR มาทำร่วมกับพันธมิตรนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้ก็ตัวรถอยู่ที่บางบอน4กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์รถทุกคันที่ร้านแม้แต่ทั้ง IZE USED CAR หรือว่าอันนี้ BB Light นะครับรถทุกคันเป็นรถบ้านแท้ๆไม่เคยเป็นแท็กซี่ไม่เคยเป็นรถรับจ้างแต่อย่างใดและก็ไม่ใช่รถประมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับผมยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ